ทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่า Superman แพ้คริปโตไนท์แต่ครั้งแรกที่เล็กซ์ลูเทอร์รู้จุดอ่อน นี่มันโคตรบังเอิญเลยนะ ส่วนเมอร์ซี่เลขาคู่ใจเล็กซ์ก็ทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งโหด ครบเครื่องเหมาะกันจริงๆ เล็กซ์เปิดตัวพิพิธภัณฑ์ใหม่หรูหราหมาเห่าต่อหน้านักข่าว แต่ดันมีโจรกระจอกแอบบุกมาปล้นเพชรคลาร์กเคนเลยขออนุญาตหายไปเข้าห้องน้ำเพื่อเปลี่ยนร่างเป็น Superman มาจัดการ แต่พอเดินผ่านตู้โชว์แรกอยู่ดีๆร่างเหล็กก็ล้มผาปวดจี๊ดๆจนโจรหนีไปได้สบายใจเฉิบเล็กซ์เห็นเหตุการณ์เลยให้วิเคราะห์หิน จนรู้ว่าหินนี้คือจุดอ่อนของ Superman เลยวางแผนจ้างอันธพาลชื่อโจอี้ให้ล่อ Superman มาติดกับดัก ด้านคลาร์กเองก็เริ่มสงสัย เพราะแค่ไปเจอโลอิสที่ร้านอาหาร ก็โดนหินก้อนเล็กๆ ที่เธอได้มาจากสายข่าว ที่ทำงานในห้องแลบของลูเทอร์เล่นงาน จนแทบยืนไม่ไหว ไม่นานนักโจอี้ก็ล่อ Superman เข้าไปติดกับดักหินต่างดาว แผนเกือบ work Superman โดนซัดยับ แต่โชคดีที่โจอี้ดันเหลิงไปหน่อย เลยเดินออกนอกระยะ Superman เลยเรียกแรงเฮือกสุดท้ายจัดการจนได้ ด้านโลอิสเธอเอาเศษหินไปให้ Professor แฮมิลตันที่สตาร์แลบตรวจ แล้วเขาก็ยืนยันว่าหินมาจากดาวคริปตันจริงๆ และตั้งชื่อว่าคริปโตไนท์พร้อมบอกว่าเอาตะกั่วมาบังรังสีได้ สุดท้ายลูเทอร์วางกับดักใหญ่ในพิพิธภัณฑ์ ปล่อยไดโนเสาร์กลไกไล่ขย้ำ Superman โดยซ่อนคริปโตไนท์ไว้ในปากมัน Superman เกือบเละแต่โลอิสช่วยด้วยการชูตคริปโตไนท์ใส่ถ้วยตะกั่วทำให้พี่ซุปพลังกลับมาอัดหุ่นไดโนจนพัง แล้วจัดการโยนคริปโตไนท์ทิ้งสู่อวกาศไปเลย แต่ลูเทอร์ก็ยังไม่หยุดสั่งหามาเพิ่มอีก เพื่อเตรียมป่วนรอบต่อไป